นิยายเสียง เรื่อง คนโปรดของจอมทัพ
ตอนที่สามสิบสี่ เรื่องมันงี่เง่า วันนี้เป็นวันแข่งกีฬาวันสุดท้าย และมีพิธีปิดการแข่งขัน สิ้นสุดสักทีมหกรรมกีฬาอันกินเวลาพักผ่อนไปมหาศาล การแข่งขันบอลรอบชิงชนะเลิศถูกจัดขึ้นก่อนพิธีปิดตามประเพณี และแน่นอนว่าคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมของผมเข้าสู่รอบสุดท้าย แต่ที่น่ากลัวคือเราต้องแข่งกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ ปีที่แล้วก็ดุเดือดเอามาก พี่โปรด น้องปริม มากับใคร ผมอ้าแขนรับเอาน้องปริมที่วิ่งมากอด น้องไม่ได้บอกว่าก่อนว่าจะมา อยากจะดุเหมือนกัน แต่ไหนๆก็มาแล้ว ดุไปก็อารมณ์เสียกันเปล่าๆ ถือว่ายกให้หนึ่งวัน มากับเพื่อน แต่เพื่อนไปดูบาส สาวน้อยบอกเสียงใส ผมยืดแก้มน้องเล่น แต่ก่อนอยู่ด้วยกันทุกวัน พอผมออกมาอยู่หอพักของมหาลัย ผมก็ลืมน้องไปบ้าง คิดถึงนะเนี่ย เอ้า น้องปริม พี่จอมสวัสดีค่ะ มาดูบอลเหรอ ใช่ๆ พิมมาเชียร์พี่จอม พี่โปรดบอกว่าพี่จอมเล่นบอลเก่งมาก ไอ้จอมโดนใบแดงไปแล้ว ไม่ได้ลงสนามอีก แหะ ฮะ น้องปริมตาโตอย่างตกใจ น่ารักจังน้องสาวใคร หน้าเหมือนผมเลยนะเนี่ย น้องปริมก็เชียร์คนอื่นไง ไอ้เชน ไอ้ธารก็เล่น อืม ไปนั่งกับไอ้ฟ้าก็ได้ พี่โปรดกับไอ้จอมต้องอยู่เป็นสวัสดิการข้างสนาม ผมชี้ให้น้องปริมดูไอ้ฟ้าที่นั่งอยู่บนสแตนด์ มันหันมาพอดีเลยเดินลงมาหา โอ้ ไม่เอาอ่ะ ปริมไม่อยากนั่งกับพี่ฟ้า ปริมไปหาเพื่อนดีกว่า น้องปริมว่า นั่งกับพี่ฟ้าแล้วมันทำไมจ๊ะคนสวย พี่ฟ้าออกจะหล่อ สาวๆอิจฉาน้องปริมแน่ พี่ฟ้าจะดูแลอย่างดี ไอ้ฟ้ายืนห่างๆ ผมดันไอ้ฟ้าให้ห่างจากน้องปริมมานิดหน่อย ก็นะ ผมเป็นพี่ชายประเภทที่ถ้าน้องสาวอยู่ในสายตาจะหวงเอามากๆเลยแหละ หวงไปได้ น้องปริมเพิ่งมัธยมเองนะ ไม่ได้หวง แต่กูกลัวมึงเหยียบตีนน้องกู ผมแกล้งว่า เหยียบตีนนะไม่ แต่เหยียบน้ำกระเด็นใส่ปริมเนี่ยเต็มตีนเลย น้องปริมยกขาโชว์ ปรากฏว่าที่ไอ้ฟ้าเดินเข้ามาเมื่อกี้มันมีแก้วน้ำวางอยู่ แล้วไอ้ฟ้ามันก็เหยียบจนน้ำกระจายเต็มขาน้องปริม เชี่ย ใครเอาแก้วน้ำมาวางไว้ตรงนี้วะ ไอ้ฟ้าหน้าเหวอ ยิ้มแหยๆให้น้องปริม ผมเลยจูงน้องไปนั่งที่ม้านั่งข้างสนามก่อน แล้วก็ก้มเช็ดลงเช็ดให้น้อง ทั้งรองเท้าเลอะไปหมด น้องปริมกินขนมไหม พี่ฟ้าจะไปซื้อให้เป็นการไถ่โทษ เอาเงินสด โอ้โห นี่น้องใคร รู้เลย ไอ้ฟ้ามองหน้าผมสลับกับน้องปริม อย่าพูดมากมึงอะ อืออือ ยี่สิบนะ ยี่สิบ เก็บความรู้สึกโกรธครั้งนี้ไว้ตลอดชีวิตยังคุ้มกว่าอีก ผมเห็นด้วยกับน้องปริม ชูมือขึ้นสุดแขนเลย โห พี่ไม่มีเศษอ่ะ มีแต่แบงค์พันเลย ถ้าน้องปริมไม่เอายี่สิบนี้ก็ไม่ได้แล้วนะ ปริมมีทอนแปดร้อย คิดเอาจะให้สองร้อยหรือให้ปริมโกรธตลอดชีวิต เอ้า ยี่สิบก็ยังต้องเอาด้วย โกรธด้วยงี้เหรอ ปริมจะไม่พูดเยอะ ปริมเจ็บคอ ให้มันได้อย่างนี้สิน้องสาวพี่ <laughs> ไอ้ฟ้าหน้าเหวอ รีบควักแบงค์พันสีเทาออกมา มือไม้ให้สั่นเทา นี่ครับ สองร้อยบาท ขอตังค์ทอนด้วยครับ ขอบคุณครับพี่ฟ้า ปริมมีเพื่อนมาด้วย เดี๋ยวปริมจะไปบอกเพื่อนๆว่าพี่ๆคนหล่อๆคนเนี้ยเลี้ยงขนม น้องปริมรีบฉกเงินจากมือไอ้ฟ้าอย่างไว ก่อนจะฉีกยิ้มกว้าง ไอ้เด็กเจ้าเล่ห์นิสัยแบบนี้ไปเอามาจากไหน อ๋อ เหมือนพี่ชายมันเลยแฮะ น่ารัก แต่ว่าทอนเจ็ดร้อยพอนะ ปริมขอโฆษณาอีกร้อยหนึ่ง ไปแล้วนะ พี่โปรด พี่จอม พี่ฟ้า สวัสดีค่ะ ฝากบอกพี่เชนกับพี่ธานด้วยว่าสู้ๆ น้องปริมวิ่งปูดไปหาเพื่อนๆที่ยืนรออยู่ ก่อนจะโชว์แบงค์พันให้เพื่อนดูแล้วชี้ไม้ชี้มือมาให้ไอ้ฟ้าที่ยืนยิ้มแห้งๆให้ แต่ก็คงคุ้มมั้ง เด็กๆกรีดกราดกันใหญ่ โดนไปสามร้อยจุกๆจ้า ผมเย้ย แม่งเอ้ย ได้ค่ารีดผ้าจากไอ้จอมวันนั้นแค่สี่สิบ มาเสียให้น้องสาวมึงสามร้อย คุ้มสัส ค่ารีดผ้าอะไร นี่ชุดนักศึกษาวันนั้นที่เอามาให้กูอ่ะ ไอ้ฟ้าเป็นคนรีดเหรอจอม เอ่อ คือ ไอ้จอมอึกอัก หน่อยแน่ โม้ซะดิบดีว่ารีดผ้ามาให้กู เดี๋ยวมึงเจอกู ไอ้ทัพเทวินหน้าหมา มึง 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 กู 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 กูต้องไปซ้อมเดินขบวน ไปก่อนนะ ตัวฉุดชนวนวิ่งหนีไปอีกคน มึงหลุดเองนะไอ้ฟ้า เพื่อนรักมึงซวยแน่ ผมมองหน้าไอ้จอมตาแข็ง ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็ไม่ยอมคุยกับไอ้จอมอีกเลย ไม่ได้โกรธมันหรอก แค่อยากจะแกล้งมันแค่นั้น ก็ใครบอกให้มันไปจ้างคนอื่นรีดผ้าให้ผมล่ะ แค่เนี้ยทำให้กันก็ไม่ได้ กูเสียตัวให้เลยนะนั่น รีดผ้าให้กูตัวเดียวจะตายไหม แชท ปานปวีร์ ทัพเทวินทร์ หายงอนได้แล้ว คิดถึงแล้วเนี่ย สติกเกอร์ร้องไห้ ผมเปิดอ่านแต่ไม่ได้ตอบ มันโทรมาอีกหลายสายผมก็ไม่รับ รอจนประมาณยี่สิบนาทีผมก็เลยกดรับ แล้วก็กรอกเสียงแข็งๆลงไป อืม เย้ รับแล้ว มีแหละ คิดถึง ไปหาที่ห้องได้ยัง อยากกอด อยากจุ๊บ ไร้สาระ แค่นี้นะ เดี๋ยว ผมกดวางสาย ทำเป็นเกรี้ยวกราด แต่จริงๆแล้วเขินตัวบิด แชท ปรานปวีร์ ทัพเทวินทร์ โปรด กูขอโทษ ยกโทษให้หน่อยนะ นะ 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 ไม่เคยง้อใครแบบนี้เลยเนี่ย สติกเกอร์น้ำตาคลอ ขอโทษเรื่อง ก็เรื่องที่ไม่ได้เป็นคนรีดผ้าให้ กูไม่ได้อยากได้คำขอโทษ กูขอเหตุผล ก็ ก็วันนั้นกูเหนื่อย ก็เรา เราอันนั้นกัน อันนั้นเหี้ยอะไร สติกเกอร์โกรธ เออ นั่นแหละ มึงก็รู้ กูก็เลยไปจ้างไอ้ฟ้ารีด แล้วทำไมต้องมาบอกกูว่าอุตส่าห์รีดให้ ก็กูอยากเอาใจมึงอะ อยากเอาใจจนต้องโกหกให้รู้สึกดี โปรด เรื่องเล็กๆเอง ทำไมจริงจัง สำหรับมึงอะมันเรื่องเล็กไง แต่กูอะดีใจไปแล้ว กูคิดว่ามึงจะดูแลกูแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆ ในวันที่เราพิเศษกันมา ถ้าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นในวันแบบนั้นน่ะ เออ ช่างมันเถอะ กูขอโทษที่งี่เง่า มึงจะมานอนนี่หรือให้กูไปนอนด้วย นี่มึงโอเคแล้วเหรอ กูงง ก็บอกว่าช่างมันไง กูไม่อยากงี่เง่า กูรักมึงนะ ผมงงตัวเอง ทีแรกแค่จะแกล้งมันเล่น แต่พอได้พิมพ์อะไรออกไปแล้วมันทำให้ผมร้องไห้ออกมาจริงๆซะงั้น ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรต่อ จอมทัพก็โทรกลับมา โปรด มึงทำให้กูรู้สึกผิดมากกว่าเดิมอีก รู้สึกผิดอะไร เรื่องแค่นี้เอง มึงร้องไห้เหรอ ทำไมเสียงสั่นๆ แปลกเหรอ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับมึงอะ กูอ่อนไหวมากเลยนะจอม กูไม่ชอบอารมณ์แบบนี้เลย มึงจริงจังจนกูกลัวแล้วเนี่ย กูไปหานะ อืม มาดิ ไอ้จอมวางสายไป สักพักก็เข้ามาในห้อง ผมรีบเช็ดน้ำตาออกมองมันตาละห้อย เอ่อ อาบน้ำแล้วเหรอ อืม เรียบร้อยแล้ว แล้วทำไมมึงยังไม่อาบ ก็ง้อมึงอยู่ไง ลำบากไหม เนี่ย ผมเป็นอะไรอีกแล้ว พอคิดว่ามันไม่ได้อาบน้ำเพราะต้องมาง้อผมก็รู้สึกแย่ เหมือนทำให้มันลำบาก ลำบากอะไรวะ ลำบากที่ต้องคอยง้อกูอะ ก็ไม่ แต่เรื่องมันแบบ งี่เง่าเกินไปอะ ผมถึงกับจุกจนพูดไม่ออก คืออะไร คำนี้ทำไมมันทำให้เจ็บได้ขนาดนี้ เฮ้ย แต่ง้อได้ เป็นแฟนกันงอนกันก็ไม่เห็นจะแปลกเลย ไปอาบน้ำได้แล้ว ที่ จะนอนไหน ถ้านอนนี่ก็ไปอาบนี่ เดี๋ยวกูเอาเสื้อให้ หรือไม่มึงก็กลับไปอาบน้ำห้องมึง ผมพยายามทำให้สถานการณ์มันปกติ ทั้งๆที่น้อยใจจนอกแทบระเบิด ที่กลายเป็นคนงี่เง่าในความคิดมัน โปรด กูว่ามันไม่ใช่ละ ไม่ใช่อะไรวะ เคลียร์กันก่อน มานั่งนี่ ไอ้จอมดึงผมให้นั่งลงบนตัก ก่อนจะซบหน้าเข้าที่แขน เข้าที่แผ่นหลังผม ผมเงียบ ไม่รู้จะพูดอะไรออกไป มันจึงเริ่มพูดก่อน กูผิดขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไหนลองทำใจเย็นๆ แล้วมาคุยกันสิ ลองคิดดูอีกรอบไหม ว่าเราอะแค่งอนกัน หรือเราโกรธกันจนมึงต้องตึงใส่กูขนาดนี้ มันปรับความเข้าใจกันไม่ได้เลยเหรอวะ โปรดปราน <laughs> ผมร้องไห้ออกมา ไอ้จอมพูดถูกทุกอย่าง ผมมันงี่เง่า ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ไปเอง ไม่ต้องร้องดิ กูรู้ว่ามึงรักกู กูเข้าใจว่าแม้แต่เรื่องเล็กๆมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตในความรู้สึกได้ แต่กูขอโทษแล้ว กูง้อแล้วทำไมมึงถึงยังไม่หาย มึงอยากให้กูทำยังไงมึงบอกกูมาได้ไหม จอม <laughs> กูขอโทษ ผมสะอื้นจนตัวโยน หันหน้าไปซบกับไหล่กว้างน้ำตาเปียกเลอะมันไปหมด อืม กอดแบบนี้ดีขึ้นไหม แขนยาวของมันกอดรัดผมแน่น ผมรู้สึกดีอย่างที่มันว่า แต่ก็อดร้องไห้ไม่ได้ <laughs> ไม่ต้องร้องนะ กูคิดมากอะ เรื่อง กูกลัวมึงได้กูแล้วมึงจะทิ้งกู จะไม่รักกู ไอ้เหี้ย เพิ่งได้กันวันเดียวเปล่าวะ กูจะทิ้งทำไมเร็วนัก งั้นนานๆไปมึงก็จะทิ้งกูเหรอ ผมถาม คิดอะไรอยู่วะ อ่านนิยายมากไปหรือเปล่า หนังสือเรียนกูยังไม่อยากจะอ่านอ่ะ มึงคิดว่าคนอย่างกูจะอ่านนิยายได้เป็นร้อยๆหน้าหรือไง เออว่ะ แฟนกูโง่นี่นา ไอ้จอม ผมตาขวาง อยู่ดีๆก็มาหลอกด่า <laughs> อย่าหน้างอคอหักเหมือนปลาทู ออแอ ออแอ <laughs> ไอ้จอมย่นคอตัวเองทำหน้าเหมือนปลาทูคอหักจนผมร้องละหัวเราะลั่น เอ้า ขำ กูน่ารักปะ อือ หน้าเหมือนปลาทู ปลาทูหน้าเป็นไง ปากจู๋ๆแบบนี้ปะ อืม ไอ้จอมเลิกทำ กูขำ มึงนี่ร้องไห้เก่งเป็นนางเอกละครเลย เช็ดน้ำตาก่อน อืม อย่าขยี้แบบนั้น เดี๋ยวตาก็แดงหมด มานี่ กูเช็ดให้ จอมทัพดึงมือผมออก แล้วเอานิ้วมาเกลี่ยน้ำตาให้แทน พอมันละมุนแบบนี้ผมก็ไม่ไปไม่เป็นเลยแฮะ ไม่รู้ว่ามันเห็นผมทำหน้าเคลิ้มหรือเปล่า มันเลยเปลี่ยนจากเอามือเกลี่ยมาเป็นเอาชายเสื้อขึ้นมาเช็ด เนี่ย ตากูแดงเพราะมึงเอาเสื้อมาเช็ดให้กูเนี่ยแหละ สกปรก เอา งั้นเอาเสื้อมึง อืม อย่าเปิด เดี๋ยวเห็นพุง ไหนดู อยากเห็น อยากเห็น จอม อย่าแกล้ง จั๊กจี้ ไอ้จอม กูหายใจไม่ทัน ไอ้ทัพเทวินหน้าหมามันจี้เอวผมอย่างเอาเป็นเอาตาย ไม่จีจีแล้ว กูไปอาบน้ำดีกว่า ผมหัวเราะกับอีกครั้งกับคำว่าจีจีของมัน นั่นมันคำที่ผมใช้เล่นกับเด็กขวบครึ่งข้างบ้านเลยนะ สมควร ตัวเหม็น ดมแล้วหรอ เนี่ย เหม็น ผมหอมไปที่แก้มมัน ไม่ได้เหม็นหรอก ผมชอบกลิ่นตัวมันจะตาย มันไม่ถึงกับหอมแบบน้ำหอม แต่มันกลิ่นสะอาดบริสุทธิ์ยังไงก็ไม่รู้ ข้างนี้เหม็นไหม เหม็น ไอ้จอมหันแก้มอีกข้างมาให้ผมหอม หน้าผาก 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 เหม็นกว่าคอ คาง คาง หืม อันนี้เน่าเลย แต่มึงหอมหอม หนวดทิ่ม โกนให้หน่อย ทำไม่เป็น หัดไง นะนะนะ เดี๋ยวก็บาดปาก ไม่หรอก ปะ ไปโกนหนวดให้หน่อย เดี๋ยวให้รางวัล รางวัลอะไร ก็ ไอ้เหี้ย กูว่ากูรู้แล้ว รางวัลคืออะไร ไม่ต้องเลย เราดีกันแล้วใช่ไหมครับ อืม มันครับด้วยอะ อะไร อยู่ดีๆก็เปลี่ยนโหมด กูตามไม่ทันแล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้กูรีดผ้าให้ ชดเชยที่วันนั้นไม่ได้รีด ไม่ต้องอ่ะ กูรีดไว้หมดแล้ว งั้นวันไหนมึงไม่ได้รีด กูรีดให้ ดีไหม ถ้าทำแบบนั้นแล้วมึงสบายใจก็ทำเหอะ ก็ไม่ได้ทำเพื่อให้กูสบายใจ กูทำเพื่อให้มึงรู้ว่ากูอยากดูแลมึง ขอบคุณนะ รักกูไหม รักสิ ไม่รักจะ จะอะไร จะยอมเป็นเมียมึงเหรอ โอ้ย ผมพูดออกไปแล้ว งั้นเปลี่ยนจากเรียกไอ้แฟน เป็นเรียกอีเมียได้ไหม ไม่ได้ คนอื่นเขาจะคิดยังไง ล้อกูตายห่าเลย งั้นเรียกเวลาอยู่สองคน ได้ไหมคะ อีเมีย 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 ไม่ อย่าปะ น่ารักจะตาย อีเมีย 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 เมียว <laughs> เหมือนเรียกแมวเหมือนกันนะ ไอ้แมว เอาสักอย่างจอมจะเรียกอะไรก็ น้องโปรด น้องโปรดครับ มึงอ่ะชอบทำให้กูใจเต้นแรง มึงชอบ กูรู้ ไปอาบน้ำ ไปนอนห้องกูนะ ห้องเนี้ยไม่มีอุปกรณ์ กูตายไปเลยจ้า ไม่ใช่แค่น้องโปรดนะคะที่จะตาย อีฉันก็จะตายด้วยเหมือนกัน ขอโทษที่หายไปตั้งแต่วันอะไรนะ วันเสาร์อาทิตย์จันทร์ วันนี้ก็มาช้านิดนึง ติดธุระมากมายเหลือเกินนะคะ สปอยนะคะ ตอนหน้าเป็นตอน เอ็น ซี ก็คือ ไม่ได้อ่านลงใน YouTube นะ ไปหาอ่านได้ในเว็บ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวถ้ามาอัพตอนหน้าแล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ไว้เจอกันตอนหน้านะ อย่าลืมกด Subscribe นะ บ๊ายบายค่ะ